แบบเราอยากมีบ้านเป็นของตัวเองไว้วางแผนสำหรับอนาคต
สวัสดีครับ ผมอยู่หน้าโครงการวันวิสารวยสุขเฟสหกทับสองนี้ขอแสดงความยินดีกับน้องเกดโอนบ้าน สำเร็จนะครับ วันนี้มาตรวจบ้านกับน้องเกดแล้วเราไปสัมภาษณ์น้องเกดหน่อยครับว่า มีความรู้สึกอย่างไรหลังจากที่มีบ้านเป็นของตัวเอง
ทำงานอยู่ เค เอฟ ซี ค่ะอยู่ร้านประจาน ใช่ค่ะ รู้สึกโล่งค่ะรู้สึกดีใจมากเพราะว่ามัน มันแบบเราก็อยากได้อยู่แล้วแบบเราอยากมีบ้านเป็นของตัวเองไว้วางแผนสำหรับอนาคตอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าราคาเช่ามันก็พอๆกันกับราคาผ่อนเลยก็ สู้เอามาผ่อนแล้วเป็นของเราเองเลยดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเราไปเช่า อืมเดือนละห้าพันเองค่ะ
ครับ
ก็ให้มาลองปรึกษาดูได้ค่ะเพราะว่าทางธนาคารหรือทางพี่เขาก็สามารถที่จะรับคำปรึกษาได้คนที่เงินเดือนหมื่นต้นๆก็สามารถที่จะ สามารถยื่นกู้ได้นะคะเงินเดือนนี้ก็เงินเดือนแค่หมื่นเดียวหมื่นกว่าๆเองก็ยังได้บ้านราคาล้านต้นๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับน้องเกดนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่ในโซน เลี่ยงเมืองสนามบินนะครับ ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองประมาณหนึ่งกิโลเมตรพิกัดบ้านหนองหลุบนะครับ ใช้ระยะเวลาเดินทางในการขับรถประมาณหนึ่งนาทีราคา หนึ่งจุดสองห้า ล้านเงินเดือนหมื่นต้นๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาพร้อมที่จะให้คำแนะนำทุกๆคนทุกๆท่านครับสวัสดีครับ